รู้ไหมว่าตอนนี้อาจจะมีคนแอบใช้ Facebook ของเราอยู่ หรือ Facebook ของเราอาจจะถูกแฮ็กไปแล้วโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ ถ้าเราไม่เช็คแบบนี้ รู้ไหมว่ามันมีผลเสียมากกว่าที่เราคิดอีกนะ เข้าไปเปลี่ยนรหัสผ่านก็ไม่ทัน เข้าไปจัดการอะไรก็ไม่ทันแล้ว เพราะโดนยึดไปเรียบร้อย โอ้ย อันนี้น่ากลัวมาก เราจะเช็คยังไงล่ะ ยุคนี้มิจฉาชีพก็เยอะ แถมทางบ้านก็ชอบถามมานะคะว่า Facebook ของตัวเองถูกแฮ็กจะทำยังไง คนโดนกันเยอะค่ะ หรือบางคนอาจจะโดนแฮ็กแล้วก็ไม่รู้ตัว หรือว่ามีใครแอบมาใช้ Facebook ของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ วันนี้เอิญจะพามาดูวิธีเช็คว่ามีใครแอบมาใช้ Facebook ของเรา หรือว่า Facebook ของเราถูกแฮ็กไปหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นมาดูกันก่อนนะคะว่าถ้า Facebook ถูกแฮ็กหรือมีคนมาสวมรอยใช้บัญชี Facebook ของเราเนี่ยมันจะเกิดผลเสียอะไรขึ้นบ้าง รู้ไหมว่ามันมีผลเสียมากกว่าที่เราคิดอีกนะ อย่างแรกเลยค่ะ ถ้าเกิดถูกแฮ็กแล้วก็ยึดบัญชี Facebook ของเราไปเลย ความทรงจำต่างๆที่เราเคยเก็บไว้ใน Facebook ก็จะหายไป แล้วก็อาจจะมีคนใช้ Facebook ของเราปลอมแปลงเป็นตัวเรา แล้วก็เอาไปแอบอ้างทำเรื่องที่เสียหายหรือว่าผิดกฎหมาย ยิ่งไปกว่านั้น ข้อมูลเอกสารสำคัญต่างๆ ความลับ รวมไปถึงข้อมูลส่วนตัวที่เราเคยส่งกันไว้ในแชท ก็จะไม่ลับอีกต่อไป โอ้ย อันนี้น่ากลัวมาก แล้วก็อาจจะโดนข่มขู่แบล็กเมลรีดไถเงินได้ด้วยนะ และยิ่งไปกว่านั้น เราอาจจะถูกโจรกรรมทางการเงินได้เลยล่ะค่ะ เห็นไหมคะ แค่บัญชี Facebook ของเราตกไปอยู่ในมือคนอื่น มันหนักหน่วงยิ่งกว่าแค่เปิด Facebook ใหม่แล้วจบ เราจะเช็คยังไงล่ะว่า Facebook ของเราถูกแฮ็กหรือว่ามีคนอื่นแอบใช้บัญชี Facebook ของเราหรือเปล่า ทำแบบนี้ค่ะ สังเกตสัญญาณเตือนแรก Facebook จะส่งแจ้งเตือนมาว่ามีคนพยายามเข้า Facebook ของเรา ซึ่ง Facebook ก็จะถามเรานะคะว่านี่ใช่คุณไหม ถ้าไม่ใช่ก็ให้กดว่าไม่ Facebook ของเราก็จะเด้งออกจากอุปกรณ์นั้น แต่ถ้าเราดันไปเผลอกดว่าใช่ คราวนี้คนอื่นเขาก็มาใช้บัญชี Facebook ของเราได้เลยค่ะ ฉะนั้นเวลามีอะไรแจ้งเตือนขึ้นมาเนี่ยก็ดูกันดีๆด้วยนะว่าเขาถามว่าอะไรก่อนที่จะไปกดว่าใช่ แต่ถ้าเราเผลอไปกดว่าใช่เข้าจริงๆ ก็ยังพอจะมีวิธีที่จะแก้ไขได้ แต่ต้องรีบทำนะ ขั้นแรกรีบเข้าไปที่ Facebook ของเราเลยค่ะ แล้วก็กดที่ขีดสามขีด กดไอคอนรูปฟันเฟือง จากนั้นกดดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชี แล้วก็กดเลือกรหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย จากนั้นเลือกตำแหน่งที่คุณเข้าสู่ระบบ แล้วก็เลือก Facebook แล้วก็ดูว่าอุปกรณ์ไหนไม่ใช่ของเรา แสดงว่ามีคนแอบเข้า Facebook ของเราแน่ๆ เราก็ต้องรีบเตะเขาออก โดยการกดเลือกอุปกรณ์เพื่อออกจากระบบ แล้วก็เลือกอุปกรณ์ต้องสงสัยที่คิดว่าไม่น่าจะใช่ของเรา แล้วก็กดออกจากระบบไปเลยค่ะ แต่ถึงแม้เราจะเตะเขาออกไปแล้ว เขาคนนั้นที่มาแอบใช้ Facebook ของเราก็ยังกลับเข้ามาเข้าใหม่ได้นะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ของเขาก็ได้จำ username แล้วก็รหัสผ่านของเราไปซะแล้ว ซึ่งวิธีป้องกันก็คือเราต้องเปลี่ยนรหัสผ่านด้วยค่ะ โดยเข้าไปที่ Facebook ของเราก่อนนะคะ แล้วก็ไปที่การตั้งค่า แล้วก็ไปหาเมนูที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนรหัสผ่าน จากนั้นทำตามขั้นตอนค่ะ แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านให้เรียบร้อย แล้วอย่าลืมว่ารหัสใหม่ต้องไม่ซ้ำกับของเดิมด้วยนะคะ เปลี่ยนรหัสผ่านแล้วเท่านี้ยังไม่พอนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้ตั้งให้เป็น two factor authentication หรือว่าการยืนยันตัวตน สอง ขั้นตอน ต้องรีบไปเปิดใช้เลยค่ะ เพราะนี่จะทำให้บัญชีของเรามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แล้วเอิญก็แนะนำมากๆเลยว่า เวลาเราใช้บัญชีโซเชียลหรือว่าบัญชีอะไรก็ตาม ควรจะเปิดใช้ two factor authentication นะคะ เมื่อถึงหน้ารหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย ก็ให้กดที่การยืนยันตัวตนแบบ สอง ชั้น กดเลือก Facebook ระบบก็จะมี สาม วิธีให้เราทำการยืนยันตัวตน สอง ชั้น แต่ส่วนใหญ่แล้วหลายคนก็จะเลือกวิธีที่สะดวกที่สุดนั่นก็คือให้ส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส ก็กดเข้าไปเลยค่ะ เลือกที่เบอร์โทรของเรา หรือถ้าจะเปลี่ยนเบอร์ก็กดที่เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้ แล้วกดถัดไป ระบบก็จะส่ง โอ ที พี ไปยังเบอร์ที่เรากรอกไว้ ก็กรอกรหัสนั้นลงไปได้เลย แล้วจากนั้นก็กดถัดไป กดเรียบร้อย เท่านี้เราก็ได้เปิดการยืนยันตัวตน สอง ขั้นตอนแล้วค่ะและหลังจากนี้เวลาที่จะเข้าใช้งาน Facebook แค่รหัสผ่านก็จะไม่พอแล้ว เพราะว่าจะต้องมีการกรอกเลข โอ ที พี ลงไปเพิ่มเติมอีก ซึ่ง โอ ที พี จะถูกส่งมาที่มือถือของเรา ถ้าสมมุติว่าคนร้ายหรือผู้ไม่หวังดี เขาได้เพียงแค่รหัสผ่านไป เขาก็ไม่สามารถที่จะล็อกอินเข้าใช้ Facebook ของเราได้ ก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าใครถูกแฮ็กแล้วก็โดนยึดบัญชีไปเรียบร้อยแล้ว ไม่สามารถที่จะเข้าไปทำอะไรได้อีก เข้าไปเปลี่ยนรหัสผ่านก็ไม่ทัน เข้าไปจัดการอะไรก็ไม่ทันแล้ว เพราะโดนยึดไปเรียบร้อย เราก็ควรที่จะต้องไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานนะคะ ลงบันทึกประจำวันไว้ค่ะ เพื่อจะเป็นหลักฐานว่า Facebook ของเราถูกแฮ็ก เผื่อว่ามีใครเอา Facebook ของเราไปทำไม่ดีไม่ร้ายเนี่ย เราก็จะได้มีบันทึกประจำวันที่ไปแจ้งไว้ที่สอนอเนี่ย มาเป็นหลักฐานยืนยันว่าไม่ใช่เรานะที่เป็นคนทำ เพราะว่า Facebook ของเราถูกแฮ็กไปแล้วค่ะและอีกหนึ่งอย่างที่ควรจะทำก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ facebook dot com slash hacked เพื่อให้ Facebook ช่วยตรวจสอบ แล้วก็ได้เป็นการรายงานด้วยว่า Facebook ของเรานั้นถูกแฮ็กไปค่ะ ยังมีเคล็ดลับและก็ข่าว ไอ ที ที่น่าสนใจอีกมากให้อ่านกันต่อได้ทาง ไอที ยี่สิบสี่ เอช ไอ เอส ดอท คอม ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ